สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I CARE U PHONE ทุกคนนะครับ ก็วันนี้พักก็อยู่กับเกมอ่า Stone Age Begins นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ก็มีแพทใหม่อ่าสำหรับช่วงคริสต์มาสมานะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับ จะมาบอกให้ฟังนะครับ อ่าสำหรับอันนี้ที่เข้ามาเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมต้นคริสต์มาสนะครับ เข้ามาแล้วต้องเจอมันก่อนเลยนะครับ อ่าเจ้ากิจกรรมต้นคริสต์มาสครับ ก็คือมันให้เราทำการเขย่านะครับเขย่าต้นไม้นะครับ แล้วก็จะได้กล่องของขวัญนะครับ โดยเอ่อให้ เอ่อพอดีอันนี้มันมันเขย่าไปแล้วสามรอบนะครับ คือวันหนึ่งก็ ก็จะมีให้เขย่าแล้วก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็จะสามารถเขย่าได้ใหม่นะครับ อ่า อันนี้หรือว่าอันนี้อาจจะนับจากที่ตั้งแต่ตอนเปลี่ยนวันก็ได้นะครับ นี่ไม่แน่ใจนะฮะ ก็กดเข้าไปเขย่านะครับ มันจะมีเกรดขึ้นมาอย่างนี้ฮะ อ่า ให้เรากดตรงที่ พยายามให้กดให้ได้เกรสนะครับ แล้วก็จะได้ กล่องของขวัญเนี่ยจะได้มาตามลำดับนะครับ ก็ bad good grade นะครับ ก็ถ้ากล่องดีก็ดีหน่อยนะครับ ของไม่ดีก็อ่อนตามลงไปนะครับ กดไม่ยากฮะ กดไม่ยาก แนะนำหน่อยนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลมาแล้วเนี่ย ก็จะเข้ามาในกล่องนะครับ โอเค ก็ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกเลยนะครับ ก็อันสุดท้ายนะครับ พยายาม ให้ได้ถึง สิบห้า นะครับ เพราะว่ามันมีเจ้าเนี่ยฮะเพนโก้นะครับ ซึ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัว ตัวนี้มันเข้ามาใหม่แล้วมันก็มี skill ที่ โหดร้ายมากนะครับ คือ เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ อันนี้ที่ หก ดาวนะ ก็บวกพลังโจมตีครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม รอบครับ ก็คือจริงๆแล้วเอามาแทนเจ้าฮอกกอนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูที่สูงสุดเลยครับ หก ดาว คือมันเป็นตัวระดับไดโนเลื่องลือนะครับ ก็สามารถที่จะเอามา ปั๊ม ปั้นได้ไม่ยากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับ สูงสุดของมันคือ สี่สิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้าผสมแล้วมันจะโหดยิ่งกว่านี้อีก เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูในคลิปหน้านะครับ โอเค กิจกรรมนอกจากเจ้ากิจกรรมต้นคริสต์มาสครับ ก็จะมีบิงโกสโตนครับ บิงโกสโตนนี่ถ้า คนที่เคย ผ่านกิจกรรมนี้มาแล้วก็จะรู้เนาะ อันนี้เนี่ยของรางวัลบิงโกครับ ก็ วิธีได้ตัวเลข อ่า ก็คืออันนี้นะครับ สุ่มไดโนระดับสูง สิบ ครั้งครับ คือผมเพิ่งใช้ไปหมื่นกว่า เพชรอะในการสุ่มไดโนไอ้ครั้งก่อนที่มันบอกว่าอัตราอัพตำนานอะไรนั่นน่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ตำนานเลย เออ ก็นะ แล้วใช้ไปแล้วหมื่นกว่า ตอนนี้เหลืออยู่แค่พันกว่า ไม่มีทางเลยที่จะมาสุ่มได้นะครับ สำหรับตัวเลขที่เป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสุ่มนะครับ ก็คือต้องผ่านผจญภัยแล้วก็ปรับความกองกำลังครับ ก็ต้องลุ้นนะครับ ว่าไม่รู้รอบนี้จะได้หรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็ที่เปลี่ยนไปนะครับสำหรับกิจกรรมตอนช่วงนี้นะครับ แป๊บนึงนะฮะ กิจกรรมอันนี้แพ็กเกจไม่มีอะไรนะฮะมีเจ้าแท่นบูชาเจตพูดครับ อ่าตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเจ้า แท่นบูชาเจตพูดเนี่ยมันจะมี ตัวภารกิจดาวขึ้นมาให้ด้วยนะครับเราต้องมาเล่นนะครับให้มันครบเพื่อเอาตัวคริสตัลนั่นเองนะครับก็จะ เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามนี้นะฮะก็จะพอเลเวลสูงขึ้นก็จะสามารถได้คริสตัลที่ดีขึ้นนะครับโอเคแล้วก็มีกวาดล้างเข้ามาด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปกดเล่นเองแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้องไปเก็บรวบรวมคริสตัลจากไอ้พวกนี้แหละ อ่าแล้วก็ที่เปลี่ยนไปนะครับ มี ภารกิจฮะ อ่าตรงส่วนของภารกิจเนี่ยนอกจากภารกิจรายวันนะครับที่ปรับปรับไปนิดหน่อยนะครับมีปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับอย่างพวกท้าทายสงครามไดโนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ยังมีภารกิจรายสัปดาห์ครับผมอ่าภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีของรางวัลที่ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พยายามทำให้ได้ในสัปดาห์หนึ่งนะโอเคลองดูนะครับก็ไม่ยากมากเท่าไหร่มั้งเนี่ยร่วมคณะเดินทางชนเผ่าสู้ในสังเวียนนะครับก็ถ้าเล่นตามปกติก็น่าจะก็น่าจะได้นะอ่าอันนี้อันนี้จะยากนิดนึงท้าทายสงครามไดโนเพราะว่า มันวันหนึ่งมันให้แค่สิบครั้งอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ต้องเล่นเล่นมนจนหมดทุกวันอ่ะเพื่อให้ได้นะครับตอนนี้เหลืออีกห้าวันโอเคมีโอกาสอยู่ส่งหอยมิตรภาพนี่ก็ไม่น่าจะยากนะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเต็มนะครับแล้วก็วิวัฒน์ไดโนก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ทำภารกิจรายสัปดาห์ทั้งหมดครับก็จะได้ใบสุ่มหินปัญญาครับ โอเค อ่า ตัวสงครามไดโนนะครับเอ่อตัวสงครามไดโนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะสามารถ เอ่อปกติแล้วเราสู้กันเนี่ยถ้าถ้าสู้แล้วมันแบบไม่ตายสักทีนะครับมันก็ต้องรอจนครบยี่สิบ turn ถึงจะจบเกมใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยปัจจุบันเราสามารถผ่านสี่ turn นะครับแล้วก็กดข้ามได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็ตัวไข่สุ่มตำนานนะครับไข่สุ่มตำนานณปัจจุบันนี้ patch นี้นะครับจะสามารถเอ่อได้รับตัวเต่านะครับเต่าเขียวอาซาบุกได้แล้วนะครับ อ่าตัว พี โอ มีตัว พี โอ นะครับที่ปรับไปนะครับอ่าเป็นเรื่องลือนะครับเป็นตัวไดโนระดับเรื่องลือที่ปรับไป พี โอ นะครับมันจะ skill จะปรับไปนิดหน่อยนะครับตรง skill หนึ่งกับ skill สองนะครับที่ เป้าหมายเป็นจ่าฝูงเนี่ยอ่าก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ปรับไปเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็เผื่อเอาไปลงใน พี วี พี หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้ แล้วก็อืมเอ่อตอนนี้มันไม่มีจ่าฝูงกองกำลังให้กดอ่ะ ตัวจ่าฝูงกองกำลังเนี่ยจำนวนการเล่นนะครับก็จะลดลงมานะครับรวมถึงของรางวัลเนี่ยมีการปรับปรุงนะฮะ ก็ จะมีพวกหินวิญญาณนะครับพวกอาซาบุกพวกโคโทอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวล่าไดโนเนี่ย จะมีการแก้ไขนะครับปรับปรุงนิดหน่อยนะครับพวกจากกลเบก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรับปรุงแก้ไขนิดหน่อย แล้วก็ไอตัวที่ฟังก์ชันที่ไม่รู้คนได้ใช้กันหรือเปล่านะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
เจ้าเนี่ยฮะ ตัวอัมลาเนี่ยฮะ
ไดโนเสาร์
ผมไม่เคยได้ใช้เลยนะครับ หมายถึงว่าพวกระดับต่ำๆนะ แต่ระดับสูงๆก็พอใช้บ้างนะครับ ไอ้พวกตัวระดับไอ้ตำนานเรื่องลืออะไรเงี้ยก็พอได้ใช้บ้าง แต่ว่าไอ้พวก ต่ำๆนะครับ อย่างพวกหนึ่งดาวสองดาวนะครับ ตอนนี้มันปรับปรับปรุงราคานะครับ จากแต่ก่อน หนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้หนึ่งดาวเหลือเป็น ห้าพัน นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็สองดาวนะครับ จาก ห้าพัน ตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ก็คือเปลืองขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเอามันมาทำไมนะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ฟังก์ชันนี้อยู่แล้วนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องวิจัยไดโนเสาร์
แล้วก็มีการปรับปรุงพวก
ไดโน
skill ของพวกตัวจีน่าคาวีอะไรพวกเนี้ยฮะ มีมี skill ที่มันเป็น bug อยู่นะครับ ก็หรือว่าแบบ ได้ไม่ได้ค่าไม่ตรงนะจากที่จากที่ปกติมันใช้นะครับ ก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ โอเค แล้วก็ตัว ร้านค้าร้านค้าโอเค ร้านค้าตรงร้านล่าไดโนครับ ปัจจุบันเนี่ยมีตัวเอ่อเนี่ยฮะคาทันฟ้ากับลูทันฟ้านะครับ เพิ่มเข้ามาครับผมสองตัว โอ้ แล้วก็มีการปรับปรุงในพวกเอ่อ skill ของพวก ไดโนเสาร์ที่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค อ่ะสำหรับก็การปรับปรุงพัฒนาตอนนี้เนี่ยก็ อ่ามีปะอ้อเราอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งขอโทษครับขอโทษ อ่าณปัจจุบัน เดี๋ยวให้ดู เอาด่านไม่ยากแล้วกันเนาะ น้อยๆ ก็คือพวก monster ครับณปัจจุบันตอนนี้ณช่วงเวลาเฉพาะช่วงคริสต์มาสนะครับ <coughs> มันจะ แต่งตัว เป็นซานตาคลอส ไม่ใช่สิ มันจะเป็นซานต้าไหมไม่ใช่ มันต้องเป็นกวางเรนเดียร์ มันคือ ใส่หมวกกับใส่จมูกแดง มันควรจะเป็นกวางเรนเดียร์ มันไม่ควรจะเป็นซานต้า นี่ ความน่ารักของมัน อ่าก็เป็นการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตัวเกมนะครับ ก็เป็นช่วง costume คริสต์มาสนะฮะ อ๋อแล้วก็ตัวเพิ่มตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่าปกติคนเคยกดกันไหมตรงนี้นะฮะปกติแต่ก่อนเนี่ยมันจะแค่ได้แค่ยอมแพ้แล้วก็ทำต่อนะครับตอนนี้สามารถปรับปรุงได้แล้วครับปรับปรุงไอ้พวกคุณภาพกราฟิกความเร็วเปลี่ยนหน้าจอเสียงเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ฮะก็สามารถ กดกด stop ในเกมแล้วก็ปรับปรุงได้เลยนะครับปกติต้องออกไปกดข้างนอก ก็อัปเดตนะปัจจุบันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพวกเล็กๆน้อยๆอย่างไอ้พวกของขวัญนะไอ้ไม่ใช่สิของรางวัลนะครับบางทีแต่ก่อนต้องกดเข้าไปรับนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะเข้าไปในกล่องจดหมายให้นะครับ เคลียร์ด่านให้ครบ ครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวใน คลิปหน้าครับผมจะเอา ตัวเจ้าเพนโก้นะครับไอ้พวกเพนกวินที่มันเป็น Limited Edition เนี่ยมาแนะนำนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ skill มันดียังไงนะครับ ก็เป็นตัวที่ ผมแนะนำว่ามันควรจะมีอ่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนเกมได้เลยอ่ะ มันเหมือนกับไอ้ไอ้ตัว ไอ้โคโทนอะไรพวกนี้แหละฮะคือมัน skill มันโหดอ่ะ อ่าแล้วก็เอามาแทนหลายๆตัวได้ด้วยนะครับ เอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะฮะสำหรับเกม Stone Age Begins เนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าสอบถามเข้ามานะครับถ้ามีอะไรที่ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับหรือว่าอยากให้รีวิวตัวไหนก็ฝากสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ